มังกรใหญ่ ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สวยงามครับผม นี่คือศาลหลักเมืองจังหวัดชลบุรี อันนี้คือศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ยิ่งใหญ่ ไปด้วย มังกรใหญ่ครับ มังกรใหญ่ครับ ภายในศาลหลักเมืองเพิ่นก็สิ ข้างในนี่ครับผม ข้างในคือศาลหลักเมือง นี่คือศาลหลักเมืองครับผม ภายในศาลหลักเมืองเพิ่นก็จะมี เพิ่นฮ้องไหว้เนาะ ไหว้หันไหว้นี่ครับผม หรือไหว้อันใดก็ได้ครับผม ไหว้อันใดก็ได้ครับพี่น้องนะ เพิ่นก็จะจัดเตรียมไว้ให้เฮาครับผม <coughs> ตรงนี้คือ คือเติมตะเกียงเนาะเติมน้ำมันตะเกียงครับเพื่อความแสงสว่างของตัวเอง นะครับพี่น้องเนาะ ข้างในก็จะเป็นศาลหลักเมืองครับ กราบไหว้บูชาได้ครับพี่น้อง นี่คือข้างในครับ ฝนตกครับพี่น้อง ข้างในก็จะเป็น ประดิษฐานรูปต่างๆครับ สวยงามนะครับพี่น้องสวยงามครับ รูปต่างๆรูปเทพเจ้าต่างๆครับ แล้วก็รูป ประวัติ ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วิจิตรการตาครับสวยงามครับ สวยงามเลย ครับผม